น้ำหวานแกสงบสติอารมณ์สิวะ โอ้ยแกสงบสติอารมณ์ไว้ก่อน แกอย่าเพิ่งใจร้อนอะไร
พี่ พี่มาจับหนูทำไมเนี่ยพี่เป็นพี่หนูไม่ใช่เหรอจะมาใส่อะไรให้หนูเนี่ย หนูไม่โอเคหนูจะไปคุยกับมันให้รู้เรื่องอะ
แกจะไปคุยกับใครฮะ โอ้ย
ไม่ได้พี่
เดี๋ยวใจแกใจเย็นๆ แกอ่ะเป็นก็เพราะแกเป็นน้องพี่เข้าใจปะพี่เลยต้องทำแบบเนี้ย ถ้าตอนแกไปตบหน้าเขาแล้วพี่ไม่ไปเจอแกแล้วก็ไปจับแกออกมาป่านนี้แกได้นอนคุยกับส้วมในคุกแน่เลยอะ
แล้วไงวะพี่หนูยอมติดคุกแล้วหนูต้องมาเจอไอ้ผู้ชายเหี้ยๆความรักห่วยๆอย่างเงี้ยพี่รู้ไหมมันคบซ้อนทีหนึ่งสามสี่คนอะ แล้วหนูไปเจอมันอยู่กับผู้หญิงคนอื่นอะพี่ พี่จะให้หนูทำยังไงอะแทนที่มันจะมาคุยกับหนูมาแก้ตัวมาขอโทษอะมันไปกระซิบบอกอีนั่นอะ ว่าเนี่ยให้มาผลักหนูเป็นพี่พี่โอเคเหรอวะเป็นพี่พี่ยอมได้เหรอวะ
แต่พี่ก็เตือนแกตั้งหลายครั้งแล้วไม่ใช่เหรอว่าให้เลิกเลิกไปเถอะอีกอย่างอะใครเป็นคนบอกว่าว่าความรักไม่เกี่ยวกับความดีฮะ
น้ำหวานเองหนูเอง
โอ้ย น้ำหวานแกรู้ไหมว่าความรักอะมันไม่ได้เกี่ยวกับไอ้หน้าโง่หน้าหมาอะไรพวกนั้นหรอกถามหน่อยว่าไอ้พวกนั้นมันทำความดีอะไรให้แกสักอย่างฮะมีไหมสักข้อ
ไม่มีอ่ะ
เออความรักอะมันอยู่กับเนี่ยครอบครัวแกลืมไปน้ำหวาน แกอย่าลืมข้อนี้ดิวะ
เควี่
เออ เข้าใจไหมเข้าใจไหมว่าครอบครัวคือสิ่งที่ เข้าใจแกที่สุดแล้ว
หนูเควี่หนูเข้าใจแล้ว
แกอะต้อง move on ออกมาให้ได้ ความรักอะจะต้องสดใสกว่านี้แน่นอนแกอะเหมาะที่สุดแล้ว แกจำตอนมต้นได้ปะที่แกโดนหักอกครั้งแรกอะ
เพื่อนสนิทพี่อะนะ <laughs> จำได้ดิตอนนั้นแบบมันหักอกหนูแล้วพี่แม่งไปต่อยมันตาเขียวเลยอะ หนูเราโดนเรียกเข้าห้องปกครองกันไปเลยค่ะ แล้วโดนแบบ
เออ
พ่อมาเรียกเข้าไปคุยที่บ้านอีก
เออนั่นแหละ ที่พ่อเรียกไปฟาดทั้งคู่อ่ะเออจำได้ปะ แล้วพี่บอกกับพ่อว่าอะไร
<laughs> จำได้ดิตอนนั้นพี่บอกกับพ่อว่า ฟูไม่อยากให้น้องเจ็บอะ ถ้าจะให้น้องเจ็บอะถ้าจะตีน้องสิบทีอะให้พ่อมาตีฟูสามสิบทีไปเลยก็ได้ <laughs> ไม่อยากให้น้องมาเจ็บอะอืม
เฮ้ย แกนี่นะนั่นแหละเขาเรียกว่าความรักเว้ยน้ำหวานเราอะมัวแต่ไปมองหาความรักดีๆนอกบ้านอะจนลืมไปเลยเราเกิดมาเพราะความรักที่ไม่มีข้อแม้ตั้งแต่แรกที่เรียกว่าครอบครัวแกมีพี่อยู่เสมอนะรู้ตัวปะ
อืมรู้แล้ว
เออ
ขอบคุณนะพี่ฟู
ทีเนี่ยแกก็เลิกหายซ่าแล้วก็โตเป็นผู้ใหญ่ได้แล้วเข้าใจไหม
เข้าใจแล้วค่ะ
ควาอ้วไม่ต้องไปสนไอ้หน้าหมาทั้งไหนนะไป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 
ขอบคุณนะ
โอ้ยไปสงบสติอารมณ์ปะเออใจเย็นๆใจเย็นๆอืม